สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันพิมนาราโคสะวิรวัฒน์ค่ะ กับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปจุดประกายความฝัน ค้นหาแรงบันดาลใจ ผ่านมุมมองประสบการณ์รวมถึงอาชีพและวิธีการที่น่าสนใจของแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ เพื่อให้คุณผู้ชมได้เลือกรูปแบบชีวิตที่คุณเป็นคนเลือกเองกับรายการจุดประกายไอสไตล์ และสำหรับไอสไตล์ของเราวันนี้ก็เป็นนักคิดค่ะ ที่ได้ให้คำจำกัดความนิยามตัวเองไว้ว่า simplify นั่นก็คือการนำเรื่องยากๆ ข้อมูลเชิงลึกเชิงวิเคราะห์นั้น ออกมาปรับเปลี่ยนรูปแบบนะคะ แล้วก็นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมนะคะ ได้ชมกันอย่างเข้าใจง่ายมากๆเลยทีเดียวค่ะ และวันนี้นะคะนี่ก็พาคุณผู้ชมค่ะ มาดูรูปแบบการคิด มาดูหัวใจในการทำงานของเขาคนนี้ค่ะ กับคุณชวลิตวรสารพิสุทธิ์หรือว่าพี่เปิ้ลนั่นเองค่ะ
ถ้าคุณรักงาน
อ่า
ที่คุณทำคุณมีหัวใจกับมันจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะถูกผสมผสานเข้าไปของมันเองได้ไอเดียจากพวกนี้เยอะมากมันก็ได้ไอเดียกับเวลาที่ผมไปช้อปปิ้ง เห็นกระเป๋าให้มันสวยทีว่ะทำไมเราไม่ทำธีมแบบนั้นบ้างวะคือคือไม่ใช่งานก๊อปปี้นะฮะคือเอาได้ไอเดียวิธีการคิดแต่ไม่ได้บอกว่าเอ้ยเปลี่ยนสีเขาแล้วก็ใช้ของเราเลยคือไม่ใช่คือไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นก๊อปปี้แต่กับเราเป็นว่าเรามี reference
อ่า
เรียกว่าเป็น reference ออกมาปุ๊บว่าเราก็คิดที่มันแตกต่างออกไป
ค่ะ
เหมือนกับต่อยอดในสิ่งที่เขาทำไว้ในมุมในไอเดียของเราเองในหัวคิดของเราเอง ผมว่ามันเป็น step มันเป็นวิถีของชีวิตอยู่แล้วล่ะถ้าคุณ ยังนั่งอยู่คุณยังล้มอยู่มันไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
มันรอแค่คนอื่นมาช่วยคุณ
ค่ะ
คนเราอ่ะอยู่ได้ด้วยการพึ่งตัวเอง ไม่ใช่พึ่งคนอื่น
อืม
นะครับถ้าคุณพึ่งตัวเองนั่นแหละคุณจะหยุดนิ่งไม่ได้อย่างที่ผมบอกนอนล้มแล้วต้องขึ้นมานั่งนั่งแล้วต้องขึ้นมายืนยืนแล้วหายเหนื่อยแล้วคุณต้องเดินต่อ
อืม
นะฮะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะนี่ก็อยู่กับคุณชวลิตวรสารพิสุทธิ์นะคะ หรือว่าพี่เปิ้ลของเรานั่นเองสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ต้องขออนุญาตเรียกพี่เปิ้ลนะคะ
ยินดีครับ
ต้องบอกว่าณวันนี้เรามาถึงกันที่บริษัท เอ พี เอ็ม
ครับ
โดยตำแหน่งพี่เปิ้ลตำแหน่ง
เป็นตำแหน่ง Marketing Manager ครับผม
ค่ะในส่วนงานต้องรับผิดชอบในส่วนไหนบ้างคะ
ครับ ในส่วนหน่วยงานที่ตัวเองดูอยู่นะครับตอนนี้ก็รับผิดชอบในเรื่องของการ สร้างแบรนด์ของ เอ พีเอ็ม
ค่ะ
นะครับในส่วนของการทำ Marketing เพื่อ Sales นะครับแล้วก็ในส่วนของการทำ
อืม
พี อาร์ นะครับ Public Relation นะครับแล้วก็ในส่วนของการทำในส่วนของ
ค่ะ
Event Management ในการจัด
อืม
Event สัมมนาการจัด อีเวนท์ที่เป็นความรู้ต่างๆให้กับกลุ่ม
ค่ะ
ลูกค้าของเราแล้วก็กลุ่มคนที่สนใจที่น่าจะฟังไปแล้วได้รับประโยชน์ตรงนั้นเนี่ยไปสร้างในการพัฒนาบุคลากรไปสร้างในการพัฒนาองค์กรของเขาเพราะว่าเอ
ค่ะ
พี เอ็ม เองเนี่ยก็ทำในเรื่องของเป็นที่ปรึกษาทางด้านของการพัฒนาบุคลากรแล้วก็องค์องค์กรนะครับ
อืมในส่วนงานก็เหมือนกับว่าจะต้องจับในส่วนที่เป็นข้อมูลต่างๆ
ครับ
มาบวกกับสิ่งที่คนสามารถที่จะรับรู้ได้แต่ในความแตกต่างของพี่เปิ้ลเองโดยที่นิกได้รู้จักแล้วก็ศึกษามานะเห็นบอกว่าในการนำเสนอของพี่เปิ้ลเนี่ยจะแตกต่างจากคนอื่นแตกต่างยังไงอะคะ
ใช่ ครับ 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 คือผมมองว่าความรู้เนี่ย มันไม่ใช่สิ่งไม่ดีมันเป็นสิ่งดีแต่ว่าการจุดยากของการที่เอาความรู้คือผู้รับเนี่ย
ค่ะ
มี วิธีการในการรับไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันมันคงไม่สามารถที่จะเอาความรู้ที่เหมือนกันทุกอย่างไปให้กับผู้รับที่มีสไตล์ที่แตกต่างกันเนี่ย
ค่ะ อืม
ด้วยวิธีการแบบเดียวบางคนอาจจะรับได้น้อยบางคนอาจจะรับได้มากเพราะฉะนั้นโจทย์ในการทำนี้ก็คือจะทำยังไงให้คนเนี่ยสนุกไปกับการเรียนรู้สนุกไปกับการได้รับความรู้ที่มันอาจจะเป็นเรื่องซีเรียสมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
วิชาการจ๋าเลย academic มากๆจะทำยังไงให้เขารับรู้ตรงนั้นไปได้เต็มๆแล้วก็รู้สึกสนุกไปกับมันรู้สึกไม่เบื่อรู้สึกฟังได้เรื่อยๆนะครับเหมือนกับกำลังนั่งดูโชว์อะไรสักโชว์นึงอยู่นะฮะ
Stupid Cupid, you're a real mean guy. I like to clip your wings so you can fly. I'm in love and it's a crying shame. And I know that you're the one to blame. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me.
จุดที่แตกต่างของเราคือเอาเรื่องที่มันสนุกสนุกอย่างเช่นเรื่องหนัง
หนัง
เรื่องเทรนด์ใหม่ๆเช่น Facebook เข้ามาผสมผสานกับเรื่องราวที่เป็นวิชาการเหล่านี้ยังไงแล้วเขารู้สึกอินไปกับมันรู้สึกมีส่วนร่วมไปกับมันแต่ในขณะเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
point สำคัญคือเราไม่ได้ต้องการให้เขาสนุกอย่างเดียวนะครับ
อืม
เราต้องการให้เขาสนุกแล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งที่เราอยากจะนำเสนอให้เขาด้วย
อ
เพราะบืริษัทเราเป็นบริษัทที่ให้ความรู้
ม
ถ้าเกิดองค์กรที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาก่อน แล้วปรากฏว่านะครับ อัตราการเจริญเติบโตของรายได้เนี่ยตกลงอย่างฮวบฮาบ ลองคุยกับคนข้างๆดูสิครับ คิดว่าเขาน่าจะอ้างสาเหตุเป็นเพราะอะไร
มันแบบนี้หรือเปล่าคะวิธีการที่เราจะคิดคอนเซ็ปต์คือการที่เรามานั่งคุยกันอย่างนี้มีส่วนไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วมัน
อ่า มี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 ครับ
มันจะต้องไปหาจากที่อื่น
อ่าผมมองว่ามีทั้งสองส่วนแต่ผมจุดหนึ่งที่ผมเชื่ออยู่เสมอคือไอเดียมีอยู่รอบๆตัวเราตลอด
ค่ะ
แค่นั่งรถเมล์เห็นคนนอนหลับบางทีก็เกิดไอเดียละ
อืม
อ่าขับรถไปเห็น คนเดินข้ามถนนบางทีก็เกิดไอเดียอ่าฮะแต่อย่างอย่างอย่างยกตัวอย่างที่บอกว่า Glory and Honor เนี่ยมาจากไหนคือตอนนั้นเราคิดกันนานมากคิดไม่ออกว่าจะทำธีมหรือคอนเซปต์อะไรดีให้มันน่าสนใจแล้วทุกคนเข้าถึงได้
ค่ะ ค่ะ
ก็เย็นวันเสาร์อาทิตย์วันหนึ่งผมไป ใช้ชีวิตตามปกติไปห้างแล้วก็ ไปร้านหนังสือการ์ตูน
อืม
ก็ พอดีเหลือบไปเห็น ชั้นหนังสือเขาตั้งสามก๊กไว้เป็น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 สามก๊กการ์ตูนนะฮะตั้งไว้สามสิบกว่าเล่ม ก็เอ๊ะ สามก๊กมันเกี่ยวกับเรื่องของกลยุทธ์นี่ มันเกี่ยวกับเรื่องของผู้นำเพราะมันมีสามก๊กก๊กหนึ่งต้องมีผู้นำในการนำแข่งขันต่อสู้กัน ผมก็เลยเหมาเลยทั้งชุด
อืม
เอากลับมานั่งอ่านสองวัน แล้วก็ได้ไอเดียจากตรงนั้นนะว่า ทำไมเราไม่เอาเรื่องสามก๊กดึงสามก๊กตอนตอนหนึ่งมาในสามก๊ก ที่มันสามารถล้อกับเรื่องของ strategy เรื่องเกี่ยวกับกลยุทธ์เกี่ยวกับเรื่องของ leadership และเอามาทำเป็นละครเวที
ข้าพิจารณาจากแผนที่ดูแล้ว ข้าว่า เราน่าจะยกทัพไปทางด่านแฮปังกวน
หลายๆคนอาจจะเห็นภาพแล้วว่าทำไมวันนี้ถึงมาอยู่ในรายการจุดประกายไอน์สไตน์ของเราได้นี่เชื่อว่าในเรื่องราวต่อจากนี้นะคะน่าสนใจมากขึ้นค่ะเพราะว่าณจุดๆนี้เนี่ยพี่เปิ้ลของเราเนี่ยได้คิดและก็
ครับ ครับ
create รูปแบบต่างๆที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้แล้วแต่ก่อนที่จะมาถึงณจุดนี้ ผ่านตรงไหนมาบ้าง
ครับ
ผ่านจุดความยากลำบากแบบไหนมาบ้างติดตามกันได้ช่วงหน้าค่ะ
เราเคยฝันกันว่าพลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
สูตรสำเร็จแห่งผู้นำที่โลกต้องตาม เปิดเกมด้วยความเร็ว แซงทุกตำแหน่ง เต็มพลังในจังหวะแห่งชัยชนะ ควบคุมฉับไวทิ้งทุกอุปสรรค นิตโตและเชลซีฟุตบอลคลับ พลังขับเคลื่อนของแชมเปี้ยนตัวจริงที่โลกต้องตาม อย่างนิตโตผู้สนับสนุนทีมฟุตบอลเชลซีอย่างเป็นทางการ
นี่คือความอัจฉริยะของ Camry Hybrid ผสานสองพลังส่งกำลังสูงสุดถึง สองร้อยห้า แรงม้า และช่วยประหยัดน้ำมัน สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร
รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สามสิบหก เดือน วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะต้องบอกว่าช่วงที่แล้วเนี่ยกำลังเมามันเลยกันในเรื่องที่พี่เปิ้ลกำลังเล่าให้ฟังในส่วนของการที่นำเสนอผลงานที่ยากๆมาให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าใจแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่ารายละเอียดหรือกิมมิคที่สำคัญยังคงอยู่
ครับ ครับ ครับ
แล้วจากที่นิกสังเกตนะคะพี่เปิ้ลของเราจะมีความสุขมากในการที่
อืม
ได้เล่าออกมาแต่นิกเชื่อว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้แล้วก็คิดได้แบบนี้เนี่ยคิดได้ตั้งแต่ตอนเริ่มแรกๆเลยหรือเปล่าหรือว่าผ่านอะไรมาแล้วทำให้เรารู้สึกว่า
ครับ
ไม่ได้ละ เราเป็นแบบนี้ไม่ได้ มีบ้างไหมคะจุดนี้
มีครับต้องบอกว่าสมัยก่อน เวลาเราทำอีเวนต์เนี่ยเราก็ทำเหมือนกับที่ บริษัทอื่นๆก็ทำก็คือเป็นอีเวนต์สัมมนาธรรมดาเรียบง่ายธรรมดาเป็นเวทีคนมาพูดยืนเปิด PowerPoint พูดไปธรรมดาโดยส่วนตัวเอง รู้สึกว่า มันไม่ได้สร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นในตลาดมันไม่ได้สร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นในแวดวงธุรกิจการให้ความรู้แวดวงธุรกิจการทำที่ปรึกษานะครับซึ่งจริงๆแล้วต้องขอบคุณทางผู้บริหารเราเองคือทางคุณอริยาเสริมศรีที่เป็น
อืม
เอ็ม ดี เนี่ย แกคอยจุดประกายตลอดเวลาว่าเฮ้ยเปิ้ล ต้องพยายามคิดนะ
อืม
เราเป็นบริษัทไทยที่เราต้องสร้างความแตกต่างให้เห็นว่า สู้กับฝรั่งได้
อืม
ผมบอกงี้ว่าสู้กับฝรั่งได้ วันนั้นเราก็แบบก็ว่า เป็นเหมือน motivation ให้กับตัวเองแล้วเราก็ลองคิดว่าเฮ้ยเขาจะพูดอยู่เสมอว่าคนไทยไม่ได้แพ้ฝรั่ง
อืม
เราทำอะไรให้ฝรั่งทึ่งอึ้งได้มาเยอะแล้วอ่าเรื่องของ marketing event ก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่เราจะสามารถทำให้ฝรั่งอึ้งได้
ค่ะ
แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆซึ่งตรงนี้วิธีกว่ามันจะคิดได้อย่างนี้นะฮะต้องบอกว่า มันต้องผ่าน process หลายอย่างมากผ่านทั้งการ fail
อืม
ผ่านทั้งความลำบากในการที่จะคิดในงานชิ้นชิ้นหนึ่งออก
ถ้าในตัวพี่เปิ้ลเองพี่พี่เปิ้ลว่าหัวใจของการที่เราจะคิดงานหรือเราจะทำงานตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
แล้วมันเป็นหัวใจจริงๆพี่เปิ้ลว่าอยู่ตรงไหนคะ
ผมว่าอยู่ที่หนึ่งคือ ความรักในงาน
อืม
ที่เราจะทำก่อน
ค่ะ
คือผมต้องมองก่อนว่าถ้าคุณไม่ได้รักในงานที่คุณทำถ้าคุณไม่ได้ชอบในงานที่คุณทำ ต่อให้คุณคิดหัวแตกไง มันก็ไม่อิน
ถ้าทั้งรักแล้วก็ทั้งชอบแต่ก็ยังไปไม่ถึงสักทีอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ยังอยู่ระหว่างทางทำไมเรา ส่งงานเขาไม่ผ่านทำไมลูกค้าไม่โอเคกับเราทำไมหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ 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 ผมมองว่าหนึ่งคือนอกจากชอบในงานแล้วเราต้องขนขวายหาความรู้เข้าตัวเองอยู่ตลอดเวลา
อืม ค่ะ
เพราะจริงๆอย่างอย่างอย่างผมผมอย่างใช้มือถืออะไรเงี้ยบางทีผมเห็นอะไรนิดหน่อยเนี่ย ผมก็จะเขียน
ค่ะ
บางทีก็จะโน้ตเข้าไปในมือถือเลยว่าเฮ้ย ประเด็นนี้ดีนะ
อืม
ยังไม่รู้หรอกว่าจะเอาไปคิดอะไร
จดไว้ก่อน
เห็นไว้ก่อนอยู่หรืออย่างบางทีผมไปต่างประเทศ เห็นโปสเตอร์หนึ่งเอ้ย มันใช้ไอเดียนี้แปลกดีว่ะ
ค่ะ
อ่าก็ถ่ายเก็บไว้ อ่าผมเล่าอีกเรื่องหนึ่งอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างชัดๆเลย ผมตอนตอนเมื่อ
ค่ะ
ปีที่แล้ว ผมไปอังกฤษ
อืม
ไปเที่ยวตอนช่วงสงกรานต์ แล้วก็นั่ง underground นั่ง tube ไป ก็เห็นก็ก็ระหว่างนั่งรอรถไฟใต้ดินก็เห็นรถไฟก็วิ่งไปเรื่อยๆ ก็เกิดปิ๊งขึ้นมาเฮ้ย ทำไมเราไม่ใช้ธีมรถไฟฟ้าในการทำอีเวนต์วะ แล้วประกอบกับมันมีresearch ตัวหนึ่งเรื่อง gap gap ของผู้นำระดับ senior ที่เป็น baby boomer generation baby boomer ที่กำลังจะ
อืม
retire ออกไปแล้ว
อืม
กับ gap ของที่เป็น Gen X
อืม
ที่เป็นคนที่จะขึ้นมาเป็น baby อ่าเป็นผู้บริหารระดับสูงต่อไปมันมี
ค่ะ
gap สูงเยอะ ก็นึกขึ้นมาโป้งเดียวแล้วได้คอนเซปต์เลย คือ Mind the Gap
อืม
เพราะว่ารถไฟฟ้าอังกฤษอ่ารถไฟใต้ดินอังกฤษเวลา จะลงจะขึ้นแล้วแต่เขาจะบอก mind the gap mind the gap อยู่ตลอดเวลา มันก็ฝังอยู่ในหัว ก็อยู่ดูก็ปิ๊งขึ้นมาอย่างนี้คือคือคืออย่างที่ผมบอกฮะว่า บางทีถ้าเราไปหมกหมกมุ่นในการคิดอะไรบางอย่าง ไปโฟกัสมากจนเกินไป
ค่ะ
มันทำให้เราคิดอะไรไม่ออก เพราะอะไรเพราะมันมีความกดดัน
อ
มันมีความเครียดมันืมีโจทย์ให้เราอยู่ว่าต้องคิดออกนะเว้ยอีกสองชั่วโมงต้องคิดให้ออกนะเว้ยแต่พอเราไม่คิด
ม ใช่
อยู่ๆเราไม่ได้อยากคิดอ่ะมันคิดขึ้นมาเองแล้วเราก็แต่อย่างที่บอกฮะถ้าคุณรักงานที่คุณทำคุณมีหัวใจกับมันจริง
เข้ามาเอง อ่า
ๆ แล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะถูกผสมผสานเข้าไปของมันเอง
ค่ะ
มันถูกผสมผสานเข้าไปแล้วผมได้ไอเดียจากพวกนี้เยอะมาก
ค่ะ
ผมได้ผมได้ไอเดียจากของพวกนี้เยอะมากอย่างถุงหรือกิมมิคต่างๆของ เอ พี เอ็ม Group เอง
อืม
เวลาเราทำเนี่ยฮะอย่างพวกแฟ้มหรืออย่างพวกกระเป๋าถือถุงอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ได้ไอเดียกับเวลาที่ผมไปช้อปปิ้ง
อืม
พอช้อปปิ้งซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมปุ๊บ เห็นกระเป๋าให้มันสวยทีว่ะทำไมเราไม่ทำธีมแบบนั้นบ้างวะ อ่ะอย่างเงี้ย
มันจะเป็นเหมือนว่าเราไปก๊อปเขาไหม
ไม่ใช่ก๊อปอันนี้คือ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 ไม่ใช่งานก๊อปปี้นะฮะคือเอาได้ไอเดียวิธีการคิด
รูปแบบการคิด
การคิดแต่ไม่ได้บอกว่าเอ้ยเปลี่ยนสีเขาแล้วมาใช้ของเราเลยคือไม่ใช่คือไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นก๊อปปี้
ค่ะ
แต่ของเราเป็นว่าเรามี reference
อ่า
เรียกว่าเป็น reference ออกมาปุ๊บเราก็คิดที่มันแตกต่างออกไปเหมือนกับต่อยอดในสิ่งที่เขาทำไว้
ค่ะ ค่ะ
ในมุมของเราเอง
ค่ะ
ในมุมในไอเดียของเราเองในหัวคิดของเราเอง
พูดง่ายๆเห็นอะไรรอบตัวนี่สามารถที่จะดึงจะจับมาได้หมดแต่ก็ไม่ใช่เป็นเวลาที่เราต้องการแบบว่า
เราก็ apply หมด ใช่ ใช่ใช่
สองชั่วโมงฉันต้องทำงานได้ได้ไม่ใช่แต่คืออาจจะต้องเก็บตลอดเวลา
ใช่ถูกต้องฮะ ใช่ทุกครั้งที่ที่
มันหมายถึงว่าเราต้องมีพรสวรรค์ด้วยป่ะคะ
ผมว่าของพวกนี้ฝึกกันได้นะครับ
ที่ในการที่จะเก็บสิ่งแบบฝึกได้
คือถ้าคือคืออย่างบอกฮะ ผมว่ามันเป็นพรแสวงมากกว่าว่า
อืม
ถ้าคุณรักในงานของคุณ
ค่ะ
คุณขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติมถึงเวลาเองมันเป็นด้วยอัตโนมัติเองมันผสมกันเองโดยโดยอัตโนมัตินะฮะ
อืม
โดยที่เราไม่ได้คิดมาก่อนว่ามันจะผสมได้
ค่ะ
นะฮะอย่างมีอีกอีเวนต์หนึ่งที่เจอโจทย์มาบอกเป็น เจ็ด capability สำคัญที่องค์กรต้องทำคือเจ็ดเรื่องสำคัญอย่างนี้แล้วกัน
เหมือนกับว่าเรื่องแต่ละเรื่องที่พี่เปิ้ลได้รับผิดชอบเนี่ยเป็นเรื่องยากๆทั้งนั้นเลย
ครับ
เป็นเรื่องของการที่จะต้องให้ความรู้ให้ความเข้าใจแล้วก็จะต้องเหมือนพัฒนาบุคคลไปด้วย
ครับ ครับครับ
แล้วก็ทำให้มันง่าย
แต่แต่ทำให้มัน simplify มันนะครับให้มันเข้าใจง่ายกับทุกคนให้มันเข้าถึงกับทุกคนนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมว่า ถามว่ายากไหมยากถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ง่าย
เหมือนเหมือนพี่เปิ้ลอยู่ตรงกลาง
ใช่คือ
อยู่ตรงกลางระหว่างสอง
คือผมเองก็บอกไม่ถูกว่ามันง่ายหรือง่ายนะครับเพียงแต่ว่าพอถึงเวลาแล้วมันใช่ปุ๊บมันมาเองผมเชื่อว่าทุกคนที่เป็นนักคิดอ่ะ
ค่ะ อืม
มันมีจุดที่เป็น inspiration อย่างเงี้ยมันมีจุดที่เป็นจุดประกายอย่างเงี้ยอยู่ปุ๊บมันขึ้นมาเองโดยที่บางทีเราก็ไม่ได้
ค่ะ
คาดว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะฮะอย่างบางทีการ
ค่ะ
brainstorming การการการประชุมกันในทีมเนี่ยก็ได้ไอเดียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างบางอีเวนต์เงี้ยบางที พูดเรื่องอะไรอยู่ไม่รู้มีน้องคนหนึ่ง เขาก็เหมือนเบรกแล้วก็พูดเรื่องธรรมดาทั่วไปเขาบอกแต่แต่นี่นานแล้วเขาไปดูหนังเรื่องคลิกเรื่องรีโมท
อืม
คลิกที่กอเวลาฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ปิ๊งไอเดียจากรีโมท
อ่า
เฮ้ยทำไมเราไม่ทำเรื่องอีเวนท์ที่เกี่ยวกับรีโมทแล้วกอเวลาไปอนาคตอดีตปัจจุบันบ้างอ่ะอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นเราก็มาใช้จริงๆใน
ค่ะ
research เรื่อง sustainability
เอามาใช้จริงๆก็เหมือนกับทุกอย่างเลยที่เห็น ถ้าเกิดคนที่เป็นนักคิดก็คือจะเห็นภาพนี้เลย
นะฮะ คือมันมาเอง
หรือมันมาเองเลยใช่ไหมคะอาจจะผ่านจากการฝึกฝนหรือ
คือมาเอง ครับแต่ว่าประสบการณ์มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง
หลาย ๆ อย่างมา มีส่วนสำคัญและนี่ก็เชื่อว่าประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่พี่เปิ้ลเป็นเนี่ย มันออกมาจากแววตาเลยค่ะคุณผู้ชม มันออกมาจาก
อืม
inner ข้างในเลยว่าเวลาเห็นอะไรแล้วหยิบจับมาใช้ได้หมดเลย
ครับ
และนี่เชื่อว่าพอถึงณตอนนี้แล้วเนี่ย หลาย ๆ คนอยากจะได้คำแนะนำดีๆ แล้วก็รวมถึงอาจจะเป็นอ่ะเราผ่อนคลายกันมาดีกว่างานอดิเรกเป็นยังไงรูปแบบการใช้ชีวิตอื่น
อืม
ๆ เป็นยังไง เพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้ติดตามกันได้ในช่วงหน้าค่ะ
แรงบันดาลใจเริ่มต้นที่นี่ ทุกดีไซน์สวยมีระดับ ทุกฟังก์ชันล้ำ ทุกรายละเอียดสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ แรงบันดาลใจครั้งใหม่มาถึงแล้ว The Inspiration ล่าสุดจาก Electrolux Thinking of You.
คุณคิดอะไรอยู่ ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากความคิด ไม่ว่าคุณคิดอะไร คิดถึง เอส ซี บี
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้นี่มีหนึ่งข้อที่สงสัย
ครับ
ในขณะที่เปิ้ลเป็นนักคิดนักทำแล้วก็ออกรูปแบบต่างๆผ่านกระบวนการคิดมาจนถึงสุดท้าย Presentation ออกมาแล้ว เมื่องานนี้คนรับชมแล้วอาจจะถูกการ Copy ออกไป เรามีวิธีการยังไงที่จะ เหมือนที่เราจะหลีกหนีหรือเราจะนำหรือเราจะแตกต่างจากเขาได้ตลอดเวลา
คือ เรื่องของการห้ามไม่ให้คนทำเลียนแบบเราเนี่ยมันคงห้ามยากแล้วผมบอกว่ามันมี พอเราทำอีเวนต์แรกๆที่เราทำ
ค่ะ
storytelling ออกไปแล้วอย่าง Glory Honor เนี่ยฮะ ทำแล้ว Talk of the Town ปุ๊บเนี่ย
อืม
มีบริษัทหลายๆที่ที่เป็นแนววิชาการอย่างเงี้ย
ค่ะ
พยายาม copy ของเราแล้วไปทำเป็นเป็น story เหมือนกันนะฮะคือผมก็เชื่ออย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
ของ original มันก็ต้องดีกว่า
อืม
original มันก็ต้องดีกว่าเพราะหนึ่งคือคนคิดเขาไม่ใช่ทีมงานเรา คนคิดไม่ใช่ทีมงาน
อืม
เอ พี เอ็ม ผมเชื่อว่าทีมงาน เอ พี เอ็ม เป็นทีมที่ ผสมผสานทั้งศาสตร์ของความรู้ และศาสตร์ของความ เรียกว่า entertainment เข้ามาร่วมกันแล้วนำสิ่งเสนอที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าแล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดให้กับ
อืม
participant แต่ว่าถามว่ามีคน copy ไหมผมมีครับ
มันสามารถสร้างผลกระทบให้เราได้ไหมคะ
ถ้าถามผมสร้างผลกระทบได้ไหมลูกค้าเขาก็อาจจะพูดถึงว่าเอ๊ะ คนนู้นก็คือเขาก็ทำอย่างนี้เหมือนกันนะ
ที่นี่ก็ทำนะ อืม
อ่าแต่เราก็ ถ้าเป็นผมอ่าแต่แต่เขายังไม่เคยมาพูดกับผมตรงๆอย่างเงี้ยนะฮะแต่ได้ยินมานะครับซึ่งถามผมผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะผมเชื่อว่าความรู้ที่ดีเนี่ยมันก็แบ่งกันได้
อืม
นะครับความรู้ที่ดีมันแบ่งกันได้ห่วงไว้เนี่ย มันก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้น แบ่งแบ่งกันใช้ประเทศชาติจะได้ดีขึ้น
ก็เหมือนตั้งใจที่จะอ่ะฉันมีแนวคิดแบบนี้ถ้าเกิดคุณอยากทำก็ทำให้มันดีใช่ไหมคะแล้วเราก็คิดใหม่
นะฮะ ครับครับใช่ครับแล้วเราก็คิดใหม่
คืออันนี้อาจจะเป็นคุณสมบัติของคนที่คิดได้ตลอดเวลาแบบว่าคิดงานใหม่ๆได้ตลอด
ฮะ อ่าฮะ ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าผมเชื่อว่างานเนี้ยอย่างที่บอกไอเดียมันคิดได้ตลอดมันเกิดขึ้นมาอย่างตลอดไม่งั้นสตีฟ
ค่ะ
จ็อบส์ก็คงไม่สามารถคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้ก่อนที่เขาจะเสียไปในเรื่องของ iPhone iPhone ผมคิดว่าพวกเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปห่วงเพียงแต่ว่าถ้ามันเป็นสินทรัพย์หรือเป็น
ค่ะ
property ที่เป็นความรู้ ของ เอ พี เอ็ม เองเนี่ยอันนั้นพวกนั้นเราจะมีลิขสิทธิ์อยู่
ค่ะ อ่ะ
อ่าฮะแต่ถ้าเป็นเรื่องของการอีเวนต์พวกนี้เพราะเราเป็นอีเวนต์ที่เราทำอย่างที่บอกนะเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายให้กับคนมาฟังเราลงทุนสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายให้คนมาฟังคือเรา willing เพราะเป็นนโยบายขององค์กรอยู่แล้วที่ว่า
ค่ะ
อยากจะคืนความรู้สู่สังคม
ค่ะ
คืนความรู้สู่องค์กรให้เอาไปใช้ประโยชน์ได้
ก็เหมือนกับนี่ก็ success ในใจเราแล้ว
ใช่ ใช่
ว่าเราโอเคแล้วแล้วคุณจะทำไงต่อก็ไม่เป็นไร
ใช่ ใช่ถูกต้อง
อ่ะเราย้อนกลับมาในส่วนที่อยากจะรู้กันบ้างแล้วแหละอันนี้ก็คือหน้าที่ในงาน
ครับ ครับ
แล้วงานอดิเรกของพี่เปิ้ลล่ะคะ วันว่างๆที่เราแบบไม่คิดงานละ เรามีงานอดิเรกอะไรที่สามารถสร้างสรรค์ให้เราได้ทำผลงานดีๆออกมาได้บ้าง
ครับ ก็จริงๆก็คือ เป็นคนชอบเที่ยว เป็นคนชอบท่องเที่ยว
ค่ะ
ท่องเที่ยวไปดูอะไรใหม่ๆไปดูไปดูสิ่งใหม่ๆไปดูวิธีการคิดแบบใหม่ๆของเขาไปดูอย่างเวลาผมไป
อืม
ต่างประเทศเนี่ยก็จะไปดูพวกแกลเลอรี่บ้างไปดูพวกไอ้
อืม
พวกร้านที่เป็นพวกสินค้าที่เป็น gadget บ้างอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยแล้วมันได้ไอเดียจากเรา
อืม อืม
ว่าโลกมันไปถึงไหนแล้วตอนนี้นะฮะ
งานอดิเรกพี่ก็ยังคงอยู่ในงานอยู่ดี
ไม่มาเองไงครับคืออย่างที่บอกนะฮะว่ามันมาเองเพราะอย่าง
<laughs> ค่ะ
คือเราพยายามไม่คิดเรื่องงานนะฮะเวลาไปตรงไหนแต่พอเจอนู้นทีเจอนี้ทีมันลิงก์กลับมาที่งานเองแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสว่าอย่างคืออย่างที่ผมบอกฮะเขียนอะไรก็จะจดจะโน้ตไว้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าเดี๋ยวถึงเวลาเรามาเปิดกุที่เราคิดตรงนี้ไปเปิดรูปใหม่ๆรูปรูปที่เราเห็นอะไรใหม่ๆมาดู
อืม
แล้วเดี๋ยวมันก็จะลิงก์เข้างานเองนะฮะแต่ว่าเป็นคนชอบท่องเที่ยวเพื่อเปิดโลกทัศน์ตัวเองเวลาไปดูสิ่งใหม่ๆไปเห็นสิ่งใหม่ๆที่มันแตกต่างจากที่เราทำ
ค่ะ อืม
นะฮะ
มาถึงณจุดๆนี้นะคะพี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยได้รับรู้ถึงแรงบันดาลใจถึงรูปแบบการใช้ชีวิตในสิ่งต่างๆละแต่ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในสายงานนี้แล้วเหมือนยังไปไม่ถึงดวงดาวหรือว่าอาจจะยังไม่ถึงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้และกำลังจะ
ครับ
ล้มเลิกหรือท้อ
ครับ
หรืออยากได้กำลังใจ
ครับ
คำแนะนำที่พี่เปิ้ลอยากจะมอบให้กับคุณผู้ชม
ครับ ผมมองว่าคนเรามันมีล้ม
อืม
แต่ล้มแล้วคุณต้องลุกขึ้นมานั่ง คนเรามีนั่งแต่นั่งแล้วคุณต้องลุกขึ้นมายืนคุณเรามียืนพักแต่ยืนพักสักพักหนึ่งคุณต้องเดินต่อ
อืม
ผมว่ามันเป็น step มันเป็นวิถีของชีวิตอยู่แล้วล่ะถ้าคุณ ยังนั่งอยู่คุณยังล้มอยู่ มันไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
มันรอแค่คนหนึ่งมาช่วยคุณ
ค่ะ
แต่ผมมองว่า ถ้าให้การแนะนำคือ คนที่ชอบคิด คนที่ชอบสร้างสรรค์
อืม
อะไรใหม่ๆนะครับ ทำต่อไปเถอะครับวันนี้ยังไม่มีใครเห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณคิดสักวันหนึ่งจะมีจะมีคนเห็นในสิ่งที่คุณคิดถึงคนอื่นไม่เห็นคุณก็ยังมีความภาคภูมิใจว่าคุณได้คิดในสิ่งที่คุณต้องการจะคิดขึ้นมาแล้วผมมองว่าตรงนี้มันอาจจะแนวแบบปรัชญานิดนึงนะคือผมมองว่า คนเราอ่ะอยู่ได้ด้วยการพึ่งตัวเอง ไม่ใช่พึ่งคนอื่น
อืม
นะครับถ้าคุณพึ่งตัวเองนั่นแหละคุณจะหยุดนิ่งไม่ได้อย่างที่ผมบอกนอนล้มแล้วต้องขึ้นมานั่งนั่งแล้วต้องขึ้นมายืนยืนแล้วหายเหนื่อยแล้วคุณต้องเดินต่อ
และนี่เชื่อนะคะว่าพอมาถึงณตรงนี้แล้วเนี่ย ในระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะ กับนักคิดคนนี้นะคะ ไม่เคยที่จะท้อแล้วก็หยุดท้อแล้วเดินต่อ ท้อแล้วทำต่อ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนคนนี้ก็ยังจะคิดต่อไปนั่นเองค่ะ และนี่ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ และอีกหนึ่งส่วนถ้าอยากจะติดตามชมผลงานหรือว่าอยากจะดูในรูปแบบของไอเดียหรืองานต่างๆของพี่เปิ้ลจะต้องเข้าไปดูหรือชมได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ครับ สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของ เอ พี เอ็ม Group เลยครับเราจะมีเก็บเป็น Event Gallery ต่างๆไว้ให้ในเว็บไซต์ของ เอ พี เอ็ม Group นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมี section ที่เข้าไปในส่วนของภาพ Event Gallery ต่างๆของเราในอดีต
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะติดตามต่อไปในอนาคตเรามีอีเวนต์ทุกปี
ค่ะ
นะครับแล้วก็พยายามสรรหาวิธีการคิดนะครับ story ใหม่ๆเข้ามาอัปเดตตรงนี้แต่อย่าลืมนะครับว่าอีเวนต์เราไม่ได้แค่สนุก
อืม
อีเวนต์เราได้ความรู้ในการพัฒนาคนและพัฒนาองค์กร
อืม
ครับ
ครบถ้วนค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของรายการจุดประกายไอน์สไตน์แล้วค่ะ นิกเชื่อนะคะว่าวันนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนนะคะ ได้มีแรงบันดาลใจได้มีกำลังใจที่จะทำงานในที่ตัวเองรักนะคะ ต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ และอย่าลืมนะคะ ติดตามรายการของเราได้ทางช่องกรุงเทพธุรกิจทีวี ทุกวันและเวลาดีๆแบบนี้ หรือสามารถรับชมย้อนหลังนะคะ ได้ที่แฟนเพจของเราจุดประกายไอน์สไตน์หรือว่าทาง YouTube ของเราก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เปิ้ลเป็นอย่างมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ
และก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ